เคล็ดลับสั้นๆเลยถ้าบอกตอนนี้สั้นๆก็คือแค่ฝึก3นิ้วนี้ได้ อย่างเงี้ย เห็นไหม มันมีอยู่หลายระดับอันแรกเราแค่ฝึกนิ้ว3นิ้วนี้ก่อนแค่นี้ เอาหัวแม่มือวางไว้ตรงนี้บนสายที่6แล้วก็แบบนี้ เห็นไหม แบบนี้ก่อน นี่ฝึกแบบนี้แบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือผมให้มือเข้าไปด้วย เห็นไหม เวลาเราใช้หัวแม่มือ อันนี้เรารัวเส้นเดียวแบบนี้ นะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1ทีนี้จังหวะที่1นี่แหละเวลาที่เราจะเล่นคอร์ดอย่างเช่นแบบนี้1 2เห็นนะ3 4แค่นั้นผมให้ไปฝึกนะก็คือแบบนี้ก่อน นี้ ช้าๆ อันนี้ก่อนอันนี้เวลาเราเล่นเร็วๆเงี้ย เนี่ย เห็นนะ ไม่ค่อยได้เล่นนานๆไม่ค่อยได้วอร์มเท่าไหร่เนี่ยนะ ต้องวอร์มมันสักพักก่อนมันถึงจะร่วง พอเราซ้อมตรงนี้ได้เวลาที่เราจะเล่นเร็วๆเหมือนลูกสะบัดปิ๊กแบบเนี้ย เนี่ยเราใช้ตรงนี้แทนได้ หรือจานนี้ ผมไม่มือด้วย อันนี้เราไปฝึกเล่นได้เลยเนี่ย พื้นฐานก่อนฝึกพวกนี้ให้ชำนาญก่อน นะ เริ่มหนึ่งอย่างเนี้ยหัวมือหนึ่ง ที่เหลือมันจะเป็นจังหวะยกแบบนี้1และและและ2และและและ3และและและ4และและและใช่ไหมถ้าเราจะเล่นกับคอร์ดก่อนจะฝึกคอร์ดเราใช้สายเปล่าก่อนอย่าเพิ่งไปเล่นคอร์ดก่อนเนี่ยเล่นสายเปิดแบบเนี้ย นะ ลงแบบนี้เลย จะนับก็ได้แบบนี้1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4 1แต่ถ้าเราจะฝึกให้แบบเอาไปใช้งานเวลาใช้งานจริงๆเราสามารถฝึกแค่สายเปิดนี่แหละแต่ว่าสายบนเนี่ยเล่นแค่สี่สายแบบนี้ นะ แล้วก็ไปจบแค่สายที่3แล้วก็ขึ้นกลับมาบนสายที่6ถ้าเป็น E minor ก็คืออันนี้1 2 3 4 1 2 3 4ใช่ไหมคอร์ดต่อไปก็เหมือนกันถ้าเป็น A minor เห็นไหมใช้เหมือนเดิม1 2 3 4 1 2 3 4ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้ามันเป็น D minor แบบนี้ มันมี1 2 3ใช่ไหมแล้วสายที่1เรารัวนิ้วสายที่1แล้วเนี่ย1 1 2 3มันไม่ครบ4สายเราจะทำไงเราก็เล่นใน3สายนี่แหละก็คืออันนี้1 2 3 4เห็นไหม1 2 3 4แล้วก็เริ่มใหม่1 2 3 4โอเคในกรณีที่เรามี3สาย แล้ว ทีนี้ถ้า A minor ตรงนี้ ถ้าเรามารัวนิ้วสายที่2เนี่ย นะเราก็มีสายบนเราก็มีอันเนี้ย1 2 3เหมือนกันหรือเราจะเล่นสายนี้ด้วยก็ได้แต่ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเล่นจะเล่นแค่นี้1 2 3อันนี้ก็ใช้เหมือน D minor เมื่อกี้ก็คือ1 2 3 4เห็นไหม2 3เดี๋ยว1 2 3 4โอเคถ้ามันมี2สายเนี่ยเวลาเล่นถ้ามันมี2สายถ้าเราเล่นเป็นคู่เบสถ้า E minor อะไรก็ได้นะผมยกตัวอย่าง E minor ก่อนถ้าเล่นแค่คู่เบสแบบนี้ หรือคู่นี้ หรือแค่นี้ ก็แล้วแต่หรือแค่นี้ ก็ใช้ได้ถ้าเราเล่นไปทีละ2สายแบบนั้นเราก็นับแบบนี้1 2 3 4นะถ้านี้คู่นี้เฉพาะ E minor ก่อน1 2 3 4 1 2 3 4พอเล่นแบบนี้1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าเราเล่นแค่อันนี้ สายที่5กับสายที่4ก็นี้1 2 3เห็นนะ4 1 2มองเห็นชัดเปล่า น่าจะบังอะนะแป๊บอันนี้ นี่คู่นี้1 2 3 4ก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4ทีนี้อันนี้มันจะลงจังหวะตกใช่ไหมในหลังจากนี้ก็คือเนี่ย จะเป็นจังหวะยกนะ1 2 3 4 1 2 3 4ทีนี้ถ้าเราจะเล่นแค่สายที่4กับ3ก็เหมือนเดิม1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าจะเล่นใส่เมโลดี้ก็เป็นแบบนี้ นะ หรือถ้าตรงนี้เราจะเล่น3สายแบบนี้ก็ได้ก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4ก็ได้แต่เดี๋ยวผมยกตัวอย่างไปเยอะแล้วทีนี้จะกลับมาถ้าเราเล่นแค่2สายใช่ไหมใน E minor นะ ทีนี้ถ้าเราเล่นแค่สายที่3กับสายที่2ก็ได้นะ1 2 3